สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สายข่าวรายงานมาด่วนเลย นะครับ ในไลน์เมื่อกี้นี่เอง แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติ เป็นเพียงอาชนิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ท่านใดเข้าใจว่าสิ่งที่ผมพูดเป็นเพียงนิทาน กดหัวใจมา3ดวง แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะครับ กดไลค์ด้วยครับ อย่าลืมกดไลค์กันนะครับ FC ครับ สายข่าวรายงานมาครับว่านะครับดำเตรียมทำพิธีชุดใหญ่ ก่อนวันที่13นี้ นะครับ ไม่รู้ว่าไปทำที่เสาหลักเมือง สายรายงานมาว่าไม่รู้ว่าไปทำที่ศาลหลักเมืองหรือเปล่า ในจังหวัดมุกดาหาร หรือไปทำที่ไหน น่าจะเป็นศาลหลักเมืองนะครับนะ อันนี้ แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับ ส่งข่าวมานะครับว่า ดำนะครับ เตรียมตัวนะครับ ไปทำพิธี นะครับ ชุดใหญ่ ไม่รู้ว่าที่ศาลหลักเมืองหรือว่าที่ไหน แต่ที่ในหมู่บ้านก็น่าจะมีที่แหละไม่รู้ที่ไหน ต้องก็เล่นของเลยเหรอ ต้องเล่นของเหรอ นะ ทุกที่มันศักดิ์สิทธิ์หมดแหละ ไม่ต้องไปไหนไกลหรอกขึ้นไปหาหลวงปู่สิ แต่ขึ้นไปหาหลวงปู่สิ ขึ้นไปหาหลวงปู่เลย ไม่ต้องไปไหนไกล ขึ้นไปหาหลวงปู่คือจบ ถ้าคุณคิดว่าคุณบริสุทธิ์ใจอ่ะ จริงไหมครับทุกท่าน นี่ผมได้ยินข่าวมาเตรียมโอ้โหเตรียมของเตรียมมันอะไรกัน หลังบ้านกันนึกร่ำร่ำ จะทำพิธีชุดใหญ่ จะไหว้ขอพร ครับครั้งที่แล้วขอสำเร็จครั้งนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะ ครั้งที่แล้วว่าสำเร็จ แต่ครั้งนี้อาจจะไม่สำเร็จก็ได้นะ ฝากไว้คิดด้วย นะครับฝากไว้คิดด้วย นะครับ ครั้งก่อนคุณอาจจะทำสำเร็จ นะครับ แต่ครั้งนี้ มันอาจจะไม่ใช่ที่คุณคิดก็ได้นะครับ น้องดำ เล่นของเลยเหรอ เล่นของเพื่อต้องการที่จะชนะแล้วก็ต้องการเงิน10 ล้าน ขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้สายข่าวภาคสนามรายงานมานะครับ และสายข่าวนี้น่าเชื่อถือได้ด้วย รายงานมาแล้วครับว่า จะมีการ ทำพิธีกันชุดใหญ่เลย นะ ทำพิธีชุดใหญ่เลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยนะครับนะ กันเลยทีเดียว นะครับ ทุกท่าน ไม่ธรรมดานี่ดำนี่ ไม่ธรรมดาเนี่ย นะครับ ชุดใหญ่ก็มา ดำนี้เป็นเรื่องธรรมดาเว้ย นะครับเล่นของก็มาด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมึงเจอไหลทำของกลับเลยก่อนนะก่อนเดี๋ยวกูสั่งไหลเลย ไหลมึงสกัดเลยดิ ว่า จะสั่งไหลสกัดเลยอะ บอกไหลสกัด เดี๋ยวมึงเจอของไหลมึงรู้เรื่องอะ จริง นะครับ เดี๋ยวมึงเจอของไหลรู้เรื่องเลยแหละ นะครับของไหลแรงนะ อย่าท้าทายระบบไหลนะ อันนี้บอกแล้วนะดำ ไหลของมันแรงนะ นะครับ เดี๋ยวให้ไหลสวนกลับเดี๋ยวให้ไหลสวนกลับไปก่อน นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับเนี่ยให้นางทำไงก็ทำเลยครับ FC ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนชั่ว นะครับ เชื่อผมดิ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่เข้าข้างคนโกหกอ่ะ พูดง่ายๆคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบคนโกหก จำไว้ง่ายๆเลย หลักสูตรง่ายๆเลย นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ชอบคนโกหก ก็รอดูครับว่า13จะทำยังไงแต่ผมไม่ได้ข้ามมาว่าเตรียมพิธีชุดใหญ่เลย เตรียมของชุดใหญ่เตรียมทำพิธีโอ้เล่นของชุดใหญ่เลย ไฟกระพริบเลยก็เอา ก็ลองดู นะก็ลองดูว่า13เนี่ย จะยืน แบบโซเซโซเซ หรือ จะยกแก้ว13นี้รู้กัน นะครับ13นี้รู้กัน นะ น้องดำทำอะไรไว้ อยู่กับใจ ตอนแรกคุณอาจจะรอด พอแก้ผ้าเอาหน้ารอดไปก่อนครั้งแรก เพื่อไม่ให้อะไร ไม่ให้องค์กรอะไรเขาเสียหน้า นะ แต่ครั้งนี้ผมก็เชื่อว่าดำน่าทำใจแหละมันน่าจะรู้ตัวไม่งั้นมันคงไม่ไปเล่นของชุดใหญ่หรอก ทุกคน นะครับไม่งั้นคงไม่ไปเล่นของชุดใหญ่หรอกครับ เชื่อผมดิ นะครับฝากคิดพิจารณาด้วยนะครับนะ คนอ่ะมันทำไม่ดีอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ช่วยนะครับ จำเอาไว้ นะถ้าคนทำดี มันก็ได้ดี แต่ถ้าคนทำไม่ดีอ่ะ เขาไม่มาเข้าข้างนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ จำเอาไว้นะครับ แล้วก็ฝากไว้ให้คิดด้วย นะครับ ไม่ต้องไปทำไกลสิครับไม่ต้องไปอะไรไกลหรอกครับไปที่หลวงปู่ลิ้นเนี่ยจบสุด แต่ผมเอะใจว่าทำไมนางไม่กล้าขึ้น เอะใจนะ ผมเอะใจนะทำไมนางไม่กล้าขึ้น แสดงว่านางต้องโกหกอะไรไว้เยอะ อย่าลืมว่าหลวงปู่เป็นคนในพื้นที่ ท่านยังอยู่นะผมเชื่อ ท่านยังอยู่ ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับ ไม่ใช่ท่านไม่อยู่ ผมเชื่อว่าท่านยังอยู่ และท่านก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วย ไม่ใช่ไม่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์มากๆด้วย นะเพราะฉะนั้นก็ รอดูครับ ว่า ผลจะออกยังไง จะออกหัวก้อย นะครับ และสิท่านก็ฝากไว้คิดพิจารณานะครับทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กัน เราก็ยังสู้ต่อไปครับเราก็ยังเชื่อมั่นในตัวของไอ้คนส่งพระกับเมีย ว่าคือผู้บริสุทธิ์ ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด เรามีความเชื่อมั่นอย่างนั้นความคิดเห็นส่วนตัวของเรา นะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเราเนาะ นะครับ โอเคครับพี่ครับคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้ครับ